นกเขาใหญ่สายปีนสวัสดีครับ
นี่มือเจ้าจอดรถอยู่นี่ นั่น ใส่ลงไปหั่นกกะล่างหน่อยอยู่กันแค่ต่ำๆนั่นแต่ว่ามันตีแต่ไล่อ้อมทีบอ้อมแดนอยู่
โอ้ผมแม่นข่อยเด้อข่อยขึ้นบกข่อยเบียงพวกนี้เด้อ
<laughs> ฟังเซียนเพิ่นกำลังคุยนะครับ กำลังคุยกัน
บ้านนี้ กกชาติแถวนั้นมันมันมีต้นขึ้นได้อยู่ได้ซ้ำ
กราบสวัสดีทุกคู่ทุกคนเด้อครับทุกคนที่มีใจรักในการต่อนกเขา
บ้านนี้เขานั่นเขานั่นมาบ้านถึงใส่หน้าล่องลงไปหันว่ามันตื่นเลือด
มื้อนี้ทีมงานสายปีนก็มาออก ล่าหาต่อนกคือเก่าแล้วครับ
มันสิมีถนนเส้นหนึ่งลัดขึ้นมาแต่กี้บ่มีถนน
เอาเอา
ก็เลยย่างลงไปเบิ่งมันเลยเห็นถนน
ที่ลงไปอีกบ่ได้
นะที่ได้กับเขาซอยรถจักรสุดแล้ว
อ๋อสลีแตกคุณเอา
มานี่มันมีมันมีอ่างต้นตัวหนึ่งมาวนอยู่หั่น มันบ่มันมันบ่เขา
แดดร้อนนะครับ
มันอยู่ตะกกตา
ตอนนี้กำลังบ่ายโมง
ต้นเทียผมเลยบ่
เออ
นกลงกินเหยื่อนะครับช่วงนี้
เถียงอยู่หั่น บ้านตัวหนึ่งอยู่แก่นี่
บ่ค่อยขันนะครับนกป่า
อยู่แก่นี่อ่างสุด แต่ว่าเสียงเหียกบ่เป็นตาฟัง เพราะลาบ
พอแล้ว
เออ แต่ว่าเวลามันคู่นั่นอ่างใส่กกหลาต้นเดี๋ยวเห็นไผ่มัน
เหียกก็เป็นตาฟังก็เป็นตาเอามาเขามาตุ่มแล้วเลี้ยงเหียกก็เป็นตาฟัง
เออใส่กกหลาต้น อยู่กันเทีย มันบ่เหยียบ เต้นสองเทีย บ่เหยียบ
ตายข่อยมือนี่แหละ บอกรวด
บ้านนี้ก็เลยก็เลยกลับ กลับมาว่ามื้อแรงกูต้องมาใส่นี่ คิดว่าน่ะนะ
บ่ได้ใส่ ติดแล้ว
เซียนเซียนว่าจักเปอร์เซ็นต์ครับมื้อนี้
อันเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า
เอาสิค่ะอีกสามเปอร์เซ็นต์จงไม่
เก้าเปอร์เซ็นต์ตรงเรือ
จงไม่รุ่นนะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้านี่คือคือมาแทนบ่
มาเถอะ คนมันเป็นอะไรดีนะมันมันมันตีแต่ไล่วนอ้อมอ้อม
มันเป็นตาได้ว่านกที่มีผู้มาเล่นว่ากันเล่นอยู่มัน
บ่ บ่เพื่อนสนุกก็
บ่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 
อันนี้
กกไม่กกออกก็ยังดีดี
บ่ถ้าเราเพื่อนสนุกตัวเขาย่างเขาขึ้นดีเห็นตรงนี้
อันต้น
บ่ซื้อซะ
ต้นนี่ก็เขาแล้วเขาอีกนี่นี่คืออุ้มหนึ่ง นี่
เราซื้อซะข่อยนกตัวเขาย่างเขาขึ้นแท้เลยพวกนี้
มันเคยมาใส่ครับเมื่อเช้า
ได้ขึ้นก็ศาสตร์
แต่ว่า
มันบ่มีนกตัวนี่แหละ
บานนี้โคบักขามนี่
นกมันบ่เหยียบ
นะโคบักขาม
เดี๋ยวขี่รถไปอีกเส้นหนึ่งนะครับ
ขันอยู่แถวนี่
หม้องนี้คือจะบ่คือแล้วครับ
ก็ใส่นี่ว่าน่าเกลียดเด้นี่
มันก็ลงไปนี่กับอยู่เอา แต่ว่าเขาเจ้าบ้านปุ๋ยเขาเจ้าก็เมื่อ
มันคนบ้านปุ๋ยแล้วพอดีเฮาไปลองดู
แถวหน้าเราแถววันเขาระวานปุ๋ย ขันแตกแถวตาย
ไปกันต่อครับยังมาหอดไม้ครับ นกก็เสียงแตกยาวๆอยู่ แดดวันนี้ก็ยังพากันมาอยู่นะครับฮ้อนครับมื้อนี้ คือว่าแล้วครับมักก็เลยมาแล้ว
รถนอนหา ถ้าสิหาหม้องเถียงเท่านั้นล่ะ บ่ได้นอน ไปเห็นฮอดหลุมอะหญ้าปกไปเบิด
อายว่านกเหรอ ไม่ใช่แล้วมันเมื่อไหร่ก็ไปหมด ไปไป หนูยินมวน เอาไว้ก็ไปหมดว่าเห็นโมมันเรียกไหนจะคุยกันบ่
งวดหน้างวดหลัง
มันตกลงมันคุยกันบ่ครับนี่ มันบ้าเลย งูมาทางอยู่มันไปทางอื่น
งวดหน้างวดหลังไป
โอ้ตีแต่ไล่นกเอียงก็เข้ากัน ตีแต่ไล่ไหม
หูอยู่
หอดไม้แล้วครับ
ให้อามไปใช่ปะ ใส่ก็ได้
นกปลากับคันใดครับ
ปลากันสวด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 
แตกสวดสวด
เอาบักหมีดำไปทางใดล่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็กลับมานึกว่าคุยกันแล้ว <laughs> มันก็ชี้ล่วงไปคนตัว
เดี๋ยววนอยู่ถูเอ้ย บ้านนั่นนี่ตีไรวันอยู่แตว่าที่ตะมุดแดงต้นได้ก็ได้ ตีแต่ไร
นกหลายครับตีแต่ไล่กันนี่เลย
เดือดร้อนเดือดเลย
แต่ว่าเวลาเอานกปลาบ้านขึ้นแล้วจะเป็นยังไงนั่นนะครับ
วัดนี้ว่าที่ไปใส่กูมันตายดูเด่นเพราะว่าบาดเห็นเขาไงแล้วมันว่า โอ้เพิ่นนี่ก็อยู่บ่อยู่นี่ก็อยู่นี่ไปอยู่หม่องใหม่แล้วเนาะ
เลี่ยนกลไปทางนี้ เส้นหนักไปทางนี้นะเพราะนางแล้วจะไปทางนี้ แต่ว่านกมันอยู่แก้วนี่ครับ ให้เพิ่นใส่ก่อนครับ ให้ก็เจ้าใส่ก่อนผมว่าเนี่ยใส่ง่ายดอกเดี๋ยวเบิ่งแต่ละคนกันว่าใส่ใส่จะได้บ่มาหลายต่อมันกกใหม่ใส่บ่ค่อยมี มีแต่ต้นสูงๆครับ เดี๋ยวตามเสี้ยนกลไปก่อน ไปเบิ่งเสี้ยนกลใส่ก่อนนะครับ ฮะ
ขาดหน่อย ไม่แพ้ พอดีมานอนอยู่นี่
เหมาะเลย
ไปไป
เป็นแล้วกัน
มันมีพวกใหม่ใส่เนาะ
โอ้ยังก็
มีพวกใหม่ใส่
เอาแล้วอยู่หน้าแล้วเนี่ยเป็นไง เอาไป
ว่าจะเป็นกกศาสตร์ต้นนั่นเองอยู่กันที่
งั้นเราไปรวดนี่ติดพระไทยซื้อ ว่าเนี่ยใส่ไงดอก
เป็นว่าหน้ารถบกทางข้างเป็น ตายบ่คือบ้านหน้า
ครับเสี้ยนกลกันไปทางนี้นะครับ ไปไปใส่กกกระแบงมานกเต็มครับ บินไปบินมาครับ ครับเสี้ยนหนามก็อยู่ใส่แถวนั้น ติดตามต่อไปครับ ให้เขาเจ้าใส่ทางหุ่นนะผมย้อนกลับมาทาง ทางผมมา เพราะว่าอัน มันมาหลายต่อแล้วบ่มีหม่องใส่ครับใส่ใกล้กัน ไม่ได้ย่างย้อนกลับมาครับ ทางนี้ก็อาจจะมีกันครับ อ้อต้นไทรนะครับ ต้นสูงอยู่ครับแต่ว่ามันเป็นตะขึ้นง่ายครับไม่งาน ครับผม เดี๋ยวขึ้นกกไม้แป๊บนึงครับ เรียบร้อยแล้วครับ ติดตามต่อไปครับ
Two hours later.
เอานกลงมานะครับ บ่หมานคือเก่าครับ กินแห้วครับกินแห้ววันนี้ <laughs> ลายมือนะครับบ่ได้จักเทียครับ ได้เวลากลับแล้วครับบัน ในคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้เด้อครับสวัสดีครับ